ให้ไฟช็อตตายนี่ก็
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ พ.ศ. 2563 นะครับ
ทิ้งก็ไปเลิกแล้วมา
ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ แล้วก็ลูกทีมนะครับผม ก็ได้มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงนะครับ ให้กับพี่ช้างนะครับ อยู่บ้านเนินศาลานะครับตำบลเนินศาลาอำเภอกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปั๊ม submerse ที่ลงไปในบ่อนี้ก็เป็นตัว 2,200 วัตต์ ให้น้ำอยู่ที่ 17 คิว ส่งสูง 120 เมตรนะครับ ท่อที่เราลงไปเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ลงไปทั้งหมด 15 ท่อนนะครับ ระดับน้ำที่เราเจอกี่เมตรนะช่าง
6 เมตร
6 เมตรนะครับ เราเจอระดับน้ำที่ 6 เมตรนะครับ น้ำดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ที่เราลองอยู่นี่ เวลาก็ตามหน้าจอเลยนะครับผม แต่แสงแดดดูนะครับ ไม่มีนะครับ นี่นะครับ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงหัวเรานี่นะครับ แต่เราก็ให้ดูว่ากับกำลังที่ว่าแดดผลิตได้ตอนนี้กับแสงลำไรลำไรนี่ กับปั๊ม submerse ชุดนี้นี่ น้ำได้สวยๆเลยนะครับ เพราะว่าระดับน้ำขึ้นมาสูงนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้ให้เห็นคุณภาพกันว่าเราปั๊มที่เป็นระบบ AC DC เนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราก็ถ่ายกันให้ดู บางคลิปก็เดี๋ยวจะว่าเราถ่ายแต่แรงๆมาให้ดู ถ่ายแต่แดดแรงๆมาให้ดูนะครับ เราก็จะถ่ายมาให้ดูแม้กระทั่งว่าเมฆบดบังนะครับ เมฆบดบังอยู่เราก็ให้ดูนะครับว่าได้น้ำนะครับ สินค้าดีๆมีคุณภาพนะครับ ท่านต้องเลือกให้ถูกต้องกับบ่อของท่าน เอา submerse มาให้ลงให้ตรงกับสเปคบ่อของท่านนะครับ แล้วท่านก็จะใช้งานได้ไม่ผิดหวังนะครับ แผงก็กลางรองครับโพลีนะครับ 330นะครับ 10 แผงนะครับ เราก็เอามาลองกัน ลองปล่อยน้ำกันดู เดี๋ยวถ้าแดดแรงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกคลิปนะครับ ตอนนี้เราลองแดดอ่อนๆนี่ไปก่อนนะครับผม ครับยืนยันนะครับ เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูปากท่อนะครับ ออกกันได้สวยๆกันไป ถูกใจนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ่อก็นั่งอยู่กับเราตรงนี้นะครับ ช่างเราก็กำลังทำโครงสร้าง แปลงนาแปลงนี้สวยนะครับ น่าจะปล่อยน้ำด้านบนนะครับ แล้วก็ให้ค่อยๆล้นทีละแปลงทีละแปลง ลงไปถึงด้านล่างนู่นนะครับ คือเป็นโครงสร้างที่สวยงามอยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากเพจร้านมังกรฟ้าด้วยนะครับ ถ้าติดตามเราใน YouTube หรือใน Facebook นะครับ เข้าไปพิมพ์ว่ามังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ หรือท่านจะไปพิมพ์ว่าโซลาร์เซลล์มังกรฟ้าอุทัยก็จะเจอเราทั้งสองที่นะครับผม ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ หรือว่าถ้าท่านสนใจ หรือว่าติดขัดอะไรตรงไหนโทรสอบถามได้นะครับ อยากจะมี ความรู้ตรงด้านใด หรือว่าอยากจะถามตรงจุดไหนท่านโทรเข้ามาที่ร้านนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานเรารอให้คำตอบท่านทุกคำตอบนะครับ คำถามนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับผม ตอนนี้แสงแดดก็เริ่มมีออกกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ น้ำก็แรงไปตามคุณภาพแสงนะครับผม นี่นะครับ ออกกันไป เดี๋ยวรอ แดดเปรี้ยงๆแล้วก็เดี๋ยวรู้ว่าถ้าถ่ายทำ ชุด2ก็อาจจะรอโครงสร้างเสร็จแล้วจะถ่ายทำให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้แสงแดดเริ่มมีมานะครับ เริ่มมีมาแล้ว เราก็จะให้ดูจะได้คลิปเดียวทีเดียวกันไปเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ จากทีมงานร้านมังกรฟ้า ลานสักครับผม